สวัสดีค่ะ แตงโมกับสวัสดี
เพิ่นไปขาย
FC ทุกทุกท่านทุกทุกคนค่ะ
ก็บอกเลาอยู่ว่าบ่
หลังจากค่ะที่แม่ครู
ก็ว่าเดี๋ยวนี้อยู่นั่น
เอาแนวทางค่ะ
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีค
ค่ะ
หวย
ร
ค่ะ
รัฐบาลเนาะ
ับ
สวัสดีหลังหวยออกเนาะค่ะ
ค่ะมาให้ FC เฮาได้
ครับผม
ถามข่าวถามคราวเนาะค่ะ
เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิ่งค่ะ
ครับ
สรุปสไลด์
สำหรับแนวทางที่แม่ครูให้
<laughs>
<laughs> ค่ะให้
ครับ
ค่ะหรือว่าอาจจะเป็นค่ะที่ปู่
กำลังใจซุผู้ซุคนเนาะค่ะ แม่ครูก็เกือบบ่ได้ทุนคืน
ประทานโชคให้เนาะค่ะเอามาสรุป
ครับ
ค่ะก็ยังดีอยู่ปู่เลาก็เมตตาอยู่เนาะ
ให้พ่อพี่น้องเฮาก็คือ ค่ะ
ครับผม
จดไว้เนาะเก้าศูนย์หกเก้าหกศูนย์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ถือว่า ถือว่าได้แบบบ่ตั้งใจมาอีก
ครับผมได้แบบว่าตั้ง
<laughs>
ค่ะ
ใจ
ได้แบบว่ายัดใส่มือแหม
แล้วก็เจ็ดศูนย์เนาะค่ะหอปูลี่ค่ะแล้วก็
ก็คือปู่เพิ่นลงให้แบบยัดใส่มือเนาะ
โตที่แม่
แม่น
ง่ายๆครับ
ครู
มันเหลือน่ะลอตเตอรี่ว่าเอาให้แหน่เหมาให้แหน่
ค่ะเมื่อวานนี้ที่ไปถวายต้นผ้าป่าเนาะค่ะ
เออ
ที่แม่ครูไปถามปูลี่
ครับ
เหมาให้แหน่หนึ่งสองสองหนึ่งบ่มีไผเอา
ก็คือหกเจ็ดค่ะ
คันคันแม่ครูรู้ฮอดสิบ่เอา
หกเจ็ด ค่ะก็อย่าลืม
โอ
ซ้ำเนาะครับ
บ้านเลขที่ข้องปูลี่เฮาเด้อค่ะเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
ยแม่นเขาเจ้าเขาเจ้าอั่น ยัดใส่หั้นแหม
แล้วก็อย่าลืมกลับหัวพร้อม
ครับผม
เออ มื้อสุดท้ายยังว่าครูไม่เอาอีก
เก้าเจ็ดศูนย์อาจจะเป็น
ก็เลยเป็นโชคแม่ครูเนาะค่ะ
ศูนย์หกเจ็ดเจ็ด
ครับผม
ค่ะก็ถือว่า
หกศูนย์ก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน
ปู่ช่วยแม่ครูเนาะค่ะช่วยคือแบบว่า
ค่ะ FC เฮากับพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
คือเราบ่ได้ตั้งใจสิเอาเลขตัวนี้สองหนึ่งแต่
มักตัวใดชอบตัวใดเฮา
ครับผม
ว่าเลขแม่ครูน่ะเข้าสองเลย
ก็จั่ง ลงทุนค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ให้โชคๆมั่นๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
มาหนึ่งกับมาหกเห็นบ่ค่ะมาหนึ่งกับมาหกแต่ว่าแม่ครูหยิบจับใส่บ่ถูกตัวเนาะ
ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาขอให้
แม่ครูว่า
ครับ
สายบุญทุกๆท่านค่ะ
คันผู้ใดได้ตัวใดก็มาหยิบจับใส่เอาแม่ครูก็หยิบใส่หนึ่งหก
ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมานเนาะค่ะให้ได้ปลดเปลื้องหนี้สินทุกผู้ทุก
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแม่นบ่
ครับ
คนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้
มันผั้นออกสองหนึ่งหนึ่งสองจั่งซี้
แตงโมขอกราบสวัสดีค่ะ
แล้วหกบัดนี้แม่ครูก็ว่าหกศูนย์จั่งซี้นะ
ครับ
หกศูนย์ หกหนึ่ง แล้วก็หกเจ็ด
ครับผม
หกเก้า
ครับ
บัดนี้ข้ามหกสามบาด
เออ
<laughs> นี่ล่ะค่ะ มัน อันนี้คือแนวทางนะคะ
ครับผม
คือโปรดวิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ แม่ครูก็แบ่งปันให้เป็นแนวทาง
ครับ
แล้วก็บางเทื่อบางทีเนี่ยเราได้เลขหลักมาจั่งซี้ คือแม่ครูบ่รู้จักดอกว่าสิอยู่หลักหน่วยรึหลักสิบ
ครับ
แค่คำนวณออกมาคำนวณออกมาว่าห่าลางเทื่อก็เข้าตัวเดียว
ครับผม คำนวณ
ห่าลางเทื่อก็เข้าสองตัว
ครับ ครับ
ห่าลางเทื่อมานำกันจั่งซี้นะแม่ครู
ห่าเที่ยก็มาคู่เลยครับ
ค่ะ นี่ล่ะ ก็คืออันนี้ก็เราก็เสี่ยงโชคเนาะค่ะถือว่าเป็นบุญไผบุญมัน
ครับผม
ห่าลางเที่ยบุญเราก็อาจจะมาบ่ทันฮอด จอดบ่ทันถึงเนาะค่ะ ก็มีหลายคนเนาะค่ะ ที่บ่ได้อยู่หอคือกัน ยิ้มก็คือกัน
ครับผม ยิ้มก็บ่ได้กันครับก็ได้
<coughs> ยิ้มก็แอละแนคือกันงาน <laughs> ค่ะ
ครับได้เป็นบางคนครับผม
บ่เป็นหยังรถก็บ่ได้ทุบค่ะ <laughs>
ครับ ครับรถบ่ได้ทุบ <laughs> เอาแต่ว่าอั่นผู้กระท้วงรถมาแดงฮ้องฮ้องแม่นบ่แม่ครูคันผู้เพิ่นบ่คัดออกเนี่ยคือได้ครับ
ค่ะ แม่นแม่น
เพราะว่ามันสองศูนย์หนึ่งหกโอ้หนึ่งเจ็ด
เออสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับ เจ็ดหนึ่งครับผม
ค่ะ สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อืม
คือปู่ว่าเอาของดีขึ้นรถให้เด้อเพราะว่าสิไปกองสลากหั้นน่ะ
ครับผม
เอารถแดงพ่อไปเห็นบ่
ครับ ครับ
อันแม่ครูสรุปให้สุดท้าย
ครับ
แล้วก็ว่าอยู่ซื่อเพิ่นมันก็ร้องขึ้นนะบีบแตรบีบแตรสองเที่ยแป๊บแป๊บจั่งซี้
ครับผม ครับ
แต่ว่ามันก็สิได้สับกันเนาะค่ะสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับผม
คันคันผู้เพิ่นเล่นตั้งแต่นี้เพิ่นก็สิได้
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็แม่ครูก็ไปเน้นเจ็ดหนึ่งนั่นล่ะ
ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
คันเจ็ดหนึ่งเจ็ด ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดสอง
ครับ
สองศูนย์ เป็นหยังคือบ่เอาสองหนึ่งบาท
เออ สองหนึ่ง ยิ้มก็บ่ออก
ค่ะ
นี่ล่ะมันเป็นจั่งซี้ล่ะดวง
<laughs>
ถือว่าดวงเนาะค่ะบ่ต้อง
ครับ
บ่ต้องไปคิดอิหยังหลายค่ะ มันก็คือว่าล่ะเนาะเฮาเฮานักลงทุน
ครับผม ครับผม <chuckles>
ค่ะ
<laughs> ลงทุนผิดงวดเนี่ย
ครับ นักเสี่ยงโชค
ถือว่า ถือว่าดำนาน้ำท่วมเนาะค่ะบัดนี้บ่ได้ผล
ครับผม <chuckles>
แต่ว่าเฮ็ดใหม่สูบน้ำออกบัดนี้
ครับ <chuckles>
ค่ะ
<laughs> คันน้ำบ่มีก็สูบน้ำเข้า ถือว่า เออ เอาเป็นบทเรียนเราแล้วบัดนี้
ครับผม
ค่ะ
เราเฮ็ดจั่งใด เรา เราระมัดระวังบาดทีนี้
ครับ
เรารู้แล้วเพราะว่าเข้าพรรษานะคะ
ครับ
สิเข้าพรรษาแล้วแม่ครูก็ขอเตือนไว้ว่า เตือนภัยจักหน่อยหาฝนบ่มา
ครับผม <chuckles> ครับ
ค่ะ
หาฝนบ่มานาอาจจะแห้งแล้ง <laughs>
หามันแล้ง <chuckles> ครับ <chuckles>
เออ ก็เลยขอเตือนภัยจักหน่อยว่า เราเล่นแบบระมัดระวังให้มีสติเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
อย่าเฮ็ดเกินตัวค่ะ คันเราเฮ็ดเกินตัวมันก็เป็นทุกข์
ครับ
เฮ็ดเกินตัวแล้วบัดนี้เราจักสิเอาไสไปจ่ายเพิ่น
ครับ
เนาะค่ะ การที่ว่าสิบีบบังคับขอปู่จั่งซี้มันก็บ่ได้ดั่งใจเดะค่ะ แม่ครูเคยเป็นแล้ว
ครับผม
เราร้อนเท่าใดเราอยากได้เท่าใดแฮ่งหมด
ค่ะ
แต่ว่าเวลาปู่สิให้เพิ่นสิ เพิ่นสิให้แบบเย็นเย็นให้ไปเลย แม่ครูเข้าฮอดบนล่างจนตั้งหลักได้
ครับผม ครับผม
นี่ล่ะเราต้องเย็นใจดีสู้เสือเพิ่นว่า
ครับ
นี่ล่ะบ่ต้องไปร้อน ร้อนเท่าใดหมดเท่าใดแฮ่งสิบู หมดเท่าใดมันแฮ่งสิหมดไปหน้าค่ะเพราะฉะนั้นการเล่น
ค่ะ
การเล่นเนาะ อันนี้มันก็เป็นการเสี่ยงโชคเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ เราบ่ถือมาเราก็หมดหลาย ห่าเที่ยก็อย่าเฮ็ดให้มันเดือดร้อนครอบครัวจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับผม
ปู่ ปู่ก็เคยเตือนสติเราเนาะ เตือนสติว่า เออ อย่าไปเล่นหลาย ห่าเที่ยมันก็พลาดได้ คนเรามันก็มีล้มได้ แต่ว่าก็มีลุกได้นะคะ
ครับผม
เราก็สะสมสร้างบุญจั่งซี้ล่ะค่ะ แม่ครูก็สิไปเฮ็ดคือเก่า วันที่สิบเก้ามื้อฮื้อนะคะ
ครับผม
บุญใหญ่นะคะ ปิดท้ายรายการบุญใหญ่คือวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด แล้วก็มีหมอลำเนาะค่ะ ยามกลางเว็นแม่ครูจัดไปลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ หอมหวนเทพรุ่งเรือง ปะทะรุ่งโรจน์ บ่แม่นเฉลิมพลมาลาคำ
โอ้ เฉลิมมณฑลครับ ครับผม
<laughs> ลืมลืม
<chuckles>
หลายนักร้องหลายนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็
ครับ
ก็เลยว่าบ่ได้มาทุกคนเนาะค่ะ เพราะว่ามัน มันมีเวลาน้อยนะคะ
ครับ
ก็ได้เฉลิมพลมาลาคำนักร้องเราห้าหกคนพู้นล่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็สิมีรุ่งโรจน์ดาวเหนือ
ครับ
บ่แม่นรุ่งโรจน์เพชรธงชัยเด้อค่ะ
ค่ะ
ครับ
รุ่งโรจน์ดาวเหนือ
อืม
แล้วก็มีทีมงานไอ้ทิดต้อยซอยจุ ไอ้ทิดจ่อย ไอ้ทิดจ่อยสรุปจั่งสิขี่มาฮอดบ่บุจากร้อยเอ็ดฮอดอุดร
ครับผม
<laughs> สิได้แต่งเพลงให้เลาอยู่ อ้ายไปบ่ไหว <laughs> อ้ายสู้บ่ไหว
แฮ่งอ้ายบ่ฮอดว่าซั่น <laughs>
โอ้ย สิได้แต่งเพลงผิดหวังเนาะค่ะเนาะ
เออ
ผิดหวังอย่างแรงค่ะ
อืม
ไอ้จ่อยจั่งสิขับรถมาฮอด ผู้บ่ยังขับรถช้า
ครับ ครับ
ค่ะ มื้อนี้บ่ทันได้ฟังเสียงปู่แม่ครูก็ไปธุระนะคะ
ครับผม
ก็เลยเพิ่นก็อยากรู้แนวทางจักหน่อยจั่งซี้นะ เพราะว่า เพราะว่าได้ ได้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้จั่งซี้นะ เพื่อสิเอาไปเสี่ยงจั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
คันสิเอาไปเสี่ยงมื้อนี้แม่ครูขี่รถมาสิเว้าให้ฟัง
โอ
รถ้คันหนึ่งตกตะคอน
ครับ <chuckles>
แปดเจ็ดหนึ่ง
อ
อืม
หัวสุบลงเลยรถหกล้อพู้นน่ะ
า
ค่ะ
ครับ
ดากเงื่องเธอเรืออยู่ว่าโธ่เจ็ดหนึ่งคือเพ้อเว้อกูจัดอีกดอก แม่ครัว
<chuckles>
ค่ะ
ค่ากับข้าวกับน้ำเด้อแม่ครู
เออบ่ถิ้มคือเก่าล่ะแม่ครู
เออ <chuckles>
ค่ะคันเขามาก็สิเอาเจ็ดหนึ่งล่ะไว้
ค่ะ
ครับผม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์บ่ถิ้มคือเก่า
ครับผม
ค่ะ อย่าลืม แต่ว่ามีในใจแม่ครูแล้ว เดี๋ยวนี้แม่ครูสิเอาเน้นๆล่ะไป
ครับผม
ขนาด ขนาดบอกว่าอย่าเล่นหลายนะคะ
อา
ขนาดแม่ครูล่ะเป็นผู้บอก
เริ่มต้นแล้ว
บอก บอกผู้อื่นได้อยู่ แต่ว่าห้ามเจ้าของบ่ได้
เจ้าของเอาเจ้าของ
ครับ ยิ้มคือกันล่ะครับ <chuckles>
แต่ว่าบอกผู้อื่นได้ แต่ว่าเจ้าของก็เฮ็ดได้ยากอยู่เนาะยิ้ม
ครับผม
แต่ว่าก็ยังไคอยู่เดะปู่สุกใส่
ครับ <chuckles>
<laughs> แม่ครูรอดตายเนาะค่ะ งานก็ถือว่าบ่เสียได้ทุนคืน
ครับ ครับ ก็ดีใจนำแม่ครูครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นเสาหลัก
ค่ะ เพราะว่า แม่นแม่ครูก็ลงทุนหนัก เพราะว่า
ครับผม
คันแม่ครูบ่ได้จั่งซี้ บัดนี้มันก็เงินเราสิมาสร้างมันก็ร่อยหรอแม่นบ่
ครับผม
บัดนี้มันก็แฮ่งคาอยู่บัดนี้ มื้อวันมื้อรืนเนี่ย วันที่สิบเก้านี่แม่ครูก็ไปเฮ็ดบุญใหญ่แม่นบ่แห่ต้นผ้าป่า
ครับบุญใหญ่
แล้วก็มีกลองยาวพร้อม
ส่ำส่ำแม่ครูจัดงานสองมื้อล่ะครับ เพราะว่าทางวัดก็จัดวันที่
แม่น
สิบแปด แม่นบ่ครับเออ
เออสิบแปด มื้ออื่น
ครับ แม่
มื้ออื่นก็บัดนี้สิได้นำทีมงานนางรำเดะบัดนี้นางหมอลำอิหยังก็นาคน้อยก็สิไปรำบวงสรวงย่าบวงสรวงปู่องค์เจ้าปู่องค์เจ้าย่าจั่งซี้
ครับ <chuckles> ครับโอ้ โอ้รำถวายครับผม
ถวายสักการะกราบไหว้สถานที่
ครับผม
ค่ะ และเป็นงานมุทิตาของพระอาจารย์ดวงดีเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ไปร่วมงานได้เด้อค่ะ ผู้ใดสิไปรำถวายก็ได้
ครับ
ไปรำไหว้ครูก็ได้เพิ่นเอิ้นว่าไหว้ครูเนาะ
ครับ
บุญวราเตรียมพร้อมไปบุว่าเป็นนักมวยสิมารำก็ได้ <laughs>
<laughs>
สิมามื้อนี้เหรอ
เออ เพิ่นสิมามื้อนี้บ่ เออ มื้ออื่นเพิ่นก็สิมาเข้าหอมา
อ๋อ
มาคารวะปู่เพิ่นว่า ปู่อย่าให้ลูกหลงท่าฟ้อนเด้อว่าซั้น อย่าให้หลงท่าคือสินักมวยแหม
ครับ <chuckles>
<laughs> แล้ววันที่สิบเก้ามาเต้นยาม ยามวันนำกันเนาะค่ะ
ครับผม
รับรองฝนบ่ตกเนาะค่ะ บ่ตกดอกเยี่ยมฝน
ครับ
มีแต่สิได้เอาน้ำพรมกันแล้วมันร้อน
<chuckles>
อือฮึ
ครับผม
<laughs> ค่ะมี
สิมีนักเรียน
เออ เออ นักเรียนสิมีบ่ล่ะ บ่ถูกเลขสิพากันใส่ชุดนักเรียน
ใจคือเก่า
ใส่คือเก่าแล้วค่ะ
ใส่ชุดนักเรียน เด็กหญิงนาคน้อย
ค่ะ
เด็กหญิงแตงโมล่ะผู้ก่อนหมู่
อือฮึ
ก็เด็กหญิงเหียน <laughs> ค่ะ
อือฮึ
ก็ ก็ปู่ก็อยากให้ลูกหลานสนุกสนานเนาะค่ะ
ครับผม
ปู่ก็สิช่วยเราเต็มที่หั้นล่ะแฮ่ง
ก็ถือ
ถือว่าเรา
ปู่ให้ใส่ชุดนักเรียนก็ถือว่าปู่ให้โชคเดะแม่ครูเพราะว่าปีกายนี่หรือปีนั้นแม่นบ่
บ่ได้ เออแปลกอยู่นี่แหม
ยิ้มก็ได้เว้ากันอยู่ข้างล่าง
อา
เอ้า ปู่ใส่ชุดนักเรียน ว่าเลขงวดนั้นมันออกตัวใด มันออก หกศูนย์ กับ สิบสอง
อืมนั่น
ครับ ก็พากันโสกันอยู่ครับ มันก็มาอีหลี
ก็จั่งซั้นล่ะ บัดนี้มันสิแม่นครบรอบ เลารู้จักฮอดว่าครบรอบแหม
ครับ
แม่ครูบ่รู้เดะ
ค่ะ
ครับผม
บัดนี้ อั่น อั่น อิหยังก็โทรศัพท์มันดีดขึ้นมาครบ ครบปีอะนะ
ครับผม
ปู่บอกว่านักเรียนเด้อ พ่ออยากเบิ่งแต่นักเรียนซุมรุ่นเขี้ยวหมากนะ
<laughs>
ซักไม้กันเฒ่ามาก็ได้นักเรียนเลาว่าแม่จ่อยเลาแซวแม่จ่อยอยู่
นักเรียนจ่อยว่านั่นก็ลืมใส่ชุดมาเด้ <chuckles>
ให้มาเต้นหน้าร้านเด้อคันบ่เต้นหน้าร้านพ่อบ่ให้ทิปเลาว่าสิให้เก้าศูนย์ให้เก้าสิบกับหกสิบจั่งซี้
ครับผม อืม
หรือแม่นสิแม่นงวดสิมาก็บ่แน่
ครับผม
นะคะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้แม่ครูเลยเป็นเจ้าภาพ
โอ้
เพราะว่าเจ้าภาพร่อยหรอ
<chuckles>
<laughs> สิเฮ็ดถวายพระแต่ว่าแม่ครู
ครับ
ค่ะ
ว่าสิเฮ็ดจักสองหม้อจั่งซี้นะ
ครับผม
ถวายพระช่วงเช้าเราก็ได้บุญนำกันเนาะ
ครับผม
แล้วก็ถวายพระเรียบร้อยแล้วก็หันหันบ่พอกันเราก็มาเฮ็ดอีกหม้อหนึ่ง
ครับผม
แจกกันบัดนี้
ครับผม
นั่นล่ะก็สิมีโรงทานอยู่ดอกค่ะก็แม่นบ่ถูกเออแม่นบ่
มีอยู่ค่ะคุณออน ออนิชาไอติมถังหนึ่ง
ไอติมบ่อ่าสั่งแล้วแม่นบ่
สั่ง
เออไอติมแล้วของแม่เตียงนำจั่งซี้เพิ่นสิเอาสองถังแล้วก็สิไปถวายพระยามมื้อเช้านำของแม่เตียงค่ะก็เทิงกลองยาวบัดนี้มีกลองยาวมื้อวันที่สิบเก้า
ครับ ครับผม
ค่ะกลองยาวช่วงอั่นพระฉันข้าวแล้วเราก็สิแห่เลย
ครับผม
แห่รำถวายแล้วก็สิฟ้าวอันนั้นเพราะว่าเวทีอ่าเราอาจจะขึ้นตอนสิบเอ็ดโมงจั่งซี้นะขึ้นเวที
ครับผมอืม
คันบ่ทันก็คือเที่ยง
ครับ
อืมบ่เป็นหยังดอกเล่นฮอดหกโมงแลง
ครับ เอา
ค่ะ
เอาแต่หลังเที่ยงไปก็ได้ เพราะว่าพิธีเราก็สิแล้วประมาณนั้นนะครับครับผม
เนาะระยะเที่ยง
ครับ
บัดนี้ก็อาหารการกินตำบักหุ่งผู้ใดสิเป็นโรงทานตำบักหุ่งข้าวปุ้นก็เฮ็ดมาเด้อค่ะเด้อน้ำขนมจีนอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะก็กินอยู่ในหั้นล่ะ <laughs> บ่ต้องซื้อ
ครับ เอฟ ซี ทางบ้านผือครับ ทางบ้านผือมีแฮงตำบักหุ่งบ่วันที่สิบเก้าครับ
เออ
<laughs> ครับผม
เออฝากความไปหาเด้อที่
เออฝากครับผม
เอฟ ซี อยู่บ้านเผือบ้านเทียมบ่
ครับผม มัน
ค่ะเพิ่นก็ไปร่วมเนาะ
ครับ ร่วมตลอดครับ
คุณแม่เลาว่าโอ๊ยแม่ก็ติดตามตลอดว่าซั้นว่า
ครับผม
แม่ครูไปทำบุญไสก็อยากไปห้อยไปแขวนนำเนาะค่ะ
ครับ
สำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดต้นผ้าป่าสามัคคีก็ร่วมกันได้นะคะ
ครับผม
คือวันที่สิบเก้าเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ร่วมสร้างองค์พญานาคเก้าเศียรพร้อมกับศาลานะคะศาลาเพิ่นเฮ็ดกับเพิ่นเร่งว่าซั่นตะเยี่ยมมื้อวานนี้
ครับ อ๋อ ครับ
จนพระป่วย
<chuckles>
<laughs> ให้ว่ามีแต่พระกับแม่ชีนะคะแม่ชีเพิ่นก็เฮ็ด
อากาศมัน ครับผม
บายศรีเดะ
อากาศมันก็ร้อนนะครับธรรมดา
ค่ะเทิงอากาศร้อนเทิงเพิ่นก็เร่งเพิ่นก็บ่ได้จ้างช่างไสเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ก็มีแต่เพิ่นร่วมแรงร่วมใจถือว่าบุญเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่เราได้มีโอกาสนะคะได้ห้อยแขนนำกันไปผู้ละร้อยสองร้อยเนาะยิ้ม
ครับผม
จ้า
ได้สร้างหมดทุกบุญนะได้สร้างฮอดพญานาค
ทุกอย่างเลย
ได้สร้างฮอดหอฉันได้สร้างฮอดห้องน้ำห้องในได้เฮ็ดถนนหนทางปูทางให้เราได้ย่างจั่งซี้นะมีทางเดินจั่งซี้
ครับ ครับผม ได้
คือเป็นบุญหมดนะคะ
ครับ ได้ที่ดินถวายวัดจั่งซั้นนะครับหลายอย่าง
แม่นไปจั่งซี้เราเราก็มีให้ว่าเราปลาบปลื้มใจเราเรามีความสุขในการที่เราให้แม่นบ่
ครับผม
คือการทานนี่ล่ะปู่ว่าทานเราเราพอใจทานเราพอใจสร้างเราจั่งสร้างเนาะค่ะ
ครับ
มันก็สิสบายใจเราจั่งซี้นะไปเห็นรอยตีนรอยมือ แล้วก็แม่ชีพระเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดมาโอ้ยก็ถือว่าเป็นบุญ เราก็ว่ามีโอกาสเราก็ว่าได้ร่วมบุญผู้ลางคนก็โอนไปค่าปูน
ครับผม
โอนไปค่าทรายให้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 ทางวัดน่ะค่ะ
ครับ ครับผม
คือร่วมมาผู้ลางคนก็ฝากนำแม่ครูไปจั่งซี้
ครับครับ
นำทีมงานไปจั่งซี้
ก็คือ ก็คือห้องน้ำเพิ่นก็เฮ็ดให้ที่เรียบร้อยครับ
ห้องน้ำก็เรียบร้อยสี่ห้องงามเนาะเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดดีอยู่
ครับผม ครับอยู่ ครับ
ก็มีแต่พระกับแม่ชีเท่านั้นเฮ็ดอยู่หั้น
ครับเพราะว่าอยู่ทางหอปู่ตาเพิ่นก็ว่ามันได้เป็นคนครับข้ามหอปู่ครับ
อืม แม่น
ก็เลย
เออถ้า มัน มันละ มัน มันทางนั้นเนาะมันไกล
ครับผม
บัดนี้เพิ่นเลยเฮ็ดมาด้านนี้นะคะ
ครับผม
ห้องน้ำทางหอปู่ตาก็มี แต่ว่ายามผู้ใดไปจำศีลก็เข้าทางพี้จั่งซี้
ครับผมครับ
ยามแขกไปไทมาก็เข้าทางทางนี้บัด
ครับมันสะดวกกว่า
ค่ะ ทางหอฉันนะคะ
ครับผม
แล้วก็ ก็ค่อยเฮ็ดไปนั่นล่ะค่ะแต่ว่าพญานาคเก้าเศียรช่างเสยเนาะค่ะก็มอบหมายให้ช่างเสย
ครับผม ครับผม
แม่ครูมอบหมายให้ช่างเสยเป็นผู้เฮ็ด อยู่ทางในเด้อค่ะ ไปก็สิเห็นดอก
ครับผม
แต่ว่าบ่ทันลงสี ลงสีสิสวยงามเนาะค่ะ เป็น
ครับ
สีขาวไข่มุก เพิ่นว่าสิสวยงาม
อื ม
แต่รูปร่างก็งามพอแรงแล้ว เป็นรูปร่างแล้วก็สิมี
ครับ
มี มีรูปเพิ่นนำ แล้วก็เศียรขึ้นแล้วครบแล้วค่ะ เศียรเก้าเศียรถือว่าช่างเสยเลาเฮ็ดได้เร็ว
ครับผม
แรงบันดาลบันดลใจเนาะ นี่ล่ะเฮ็ดให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูเฮ็ดสร้างมาก็เฮ็ดด้วยใจนะคะ
ครับผม
เฮ็ดด้วยความว่าเราตั้งใจเฮ็ด เจตนาอยากเฮ็ดอยากสร้าง แล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะค่ะ ทั้งหลายทั้งปวงที่เพิ่นรับรู้รับทราบว่า เออ แม่ครูพูดจริงทำจริง แล้วก็สายบุญ FC ทุกคน เพิ่นอยากร่วมนำเนาะค่ะ เพิ่นอยากมาเฮ็ดมาสร้างนำก็ด้วยแรงอธิษฐานเพิ่น เพิ่นก็สำเร็จได้เยี่ยม
ครับผม
มีงวดนี้ล่ะ เพราะว่างวดนี้ก็ถือว่าเราเบิกบุญบ่ทันได้ เพิ่นก็อยากให้แม่ครูไปจำศีลจักหน่อยไปภาวนา
ครับผม
ก็บ่แน่ช่วงเข้าพรรษาแม่ครูอาจจะเฮ็ดเพื่อทุกคนเนาะค่ะ เฮ็ดเพื่อว่าแม่ครูสิเบิกบุญมาได้
โอ้
เฮ็ดเพื่อว่านั่นก็
คันแม่ครูไปจำศีลมีเจ้าภาพพู้นเดะครับ เมื่อคืน <laughs> เออ
<laughs> คุณนวรัตน์ว่า
ครับ
คันแม่ครูไปจำศีลว่าซั้น
เออ
จำศีลเก้ามื้อแม่สิโอนปัจจัยไปซื้อกับข้าวเลย <laughs> มื้อให้มื้อละเท่าใดก็เย็บ
<chuckles> ครับ เมื่อ ครับผม ให้มื้อละพันครับ
<laughs>
<chuckles> ให้เป็นหมื่นพู้นเดะเมื่อคืนนี้ครับเออ
เออเพิ่น เออ เพิ่น เพิ่นว่า
ไป แบบนั้นมันสิได้เต็มเต็มบ่เที่ยว
ครับ
อ่า
ไปเที่ยวมา
คันเดือนหนึ่งได้สามหมื่นว่าซั่นว่าครับ
แม่น
ได้ยินเว้าอยู่ <laughs>
เออ คัน คัน คันเดือนหนึ่งได้สามหมื่นโอ้
ครับ
บ่ หมายถึงว่า
เออ
ผู้ผู้อยู่ทางพี้ก็สิจำ จำศีลอยู่ทางพี้เอา
เออ อันนากน้อยก็เฝ้าหออยู่นี่
เอาทั้งสองทาง
ครับผม
จั่งซี้นะ
จ้าแม่น
ก็แม่ครูไปก็ปู่ก็บ่ได้ลงทรงดอก เพิ่นว่าให้ปฏิบัติ
ครับ ครับผม
คือปฏิบัติอีหลีนั่งสมาธิเดินจงกรมจั่งซี้นะภาวนา
ครับ
เพราะว่าห่าเที่ยเราให้แต่ปู่ช่วยเราหลายจั่งซี้นะ
ครับผม
บางเทื่อบางทีแม้แต่ FC ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ก็เราก็เฮ็ดเองได้
ครับ
เฮ็ดอยู่บ้านได้ เฮ็ดอยู่วัดบ้านใกล้เรือนเคียงได้แม่นบ่
ครับ
คือนี่ล่ะมันสิเป็นบุญของเรา
ครับ
แล้วเราอธิษฐานถึงปู่ ปู่ก็อยู่ในใจลูกหลานหลานซุผู้ซุคนเนาะค่ะ นี่ล่ะให้กำลังแรงใจเทิงแม่ครูเทิงปู่ เพิ่นบ่ถิ้มเราไปไส ตราบใดที่ยังมีแม่ครูอยู่ก็สิมีปู่อยู่ตลอดไปนะคะ
ครับผม
ปู่เพิ่นก็ว่าบ่ถิ้มบ่ปะบ่ละบ่ไลปู่ว่าก็ตราบจนที่แม่ครูสิสิ้นลมพู้นล่ะ
ครับผม
ปู่ว่าเพิ่นก็สิพาเฮ็ดพาสร้างไปเรื่อยเรื่อย เพิ่นก็สิเที่ยวมาเข้าฝันเรื่อยนะห่าเที่ยก็สิกระตุ้นก็สิขับรถนั่นแหน่ขับรถนี่แหน่ก็อย่าตื่น
ครับผม ครับผม
ค่ะ
<laughs> มีแปลกแปลกปู่
<chuckles> ครับ
ค่ะ มีอภินิหารเกิดขึ้นถือว่างานนี้ค่ะ คือบาดเจ็บหลายคนเนาะค่ะเพราะว่าคันผู้ลางคนบัดนี้ไปเห็นลายเซ็นปู่ยิ้มเห็นบ่
ครับผม เห็นอยู่ครับ
ลายเซ็นปู่มันคือเลขหกเลขเลข
เลข เลขหกกับเลขสองครับผม
เลขสอง เออบัดนี้มันเป็นศูนย์สองหนึ่งแล้วก็ศูนย์หกหนึ่งจั่งซี้แหม
ครับ ครับผม
เพิ่นบ่เบิ่งออกเพิ่นก็ได้เดะ
ครับ ผู้เพิ่นเบิ่งออกเพิ่นก็ได้
เขาเจ้าไปตีนี่ล่ะมันเป็นปัญหาบางเที่ยบางทีมันก็สิบอกโจ่งแจ้งหลายก็บ่ได้นะคะ
ครับผม
คำว่าโจ่งแจ้งบางทีเรานั่นหลายมันก็ยาก อืมหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
คือแม่ครูนี่ล่ะไปทำบุญเราก็บ่ได้ว่าไปเบียดเบียนไผแม่นบ่
ครับ ปู่ ปู่เพิ่นก็พยายามบอกลูกหลานอยู่ว่าหกมา
อืม
หกมาซั้นนะครับ เพิ่นก็บอกดู๋ครับผม
อืม ของแม่ครูก็หกกับหนึ่งคันผู้สายแล่นสายวิ่งสายด่วนเข้าทั้งบนทั้งล่าง
หก ครับ <chuckles> ครับผม <chuckles>
<laughs> นี่ล่ะก็พิจารณาเบิ่งนะคะ
อืม ครับผม
เสี่ยจวนเพิ่นก็ได้รถเบนซ์เพิ่นตั่ว
โอ้ ครับ
เก้าหนึ่งสองหนึ่ง
โอ้ เพิ่นตามแม่นบ่อืม
รถเพิ่นนั่นตามอืม นั่นล่ะงวดรถเพิ่นจอดอยู่ซื่อไปทำบุญเนาะค่ะอันนี้ก็เว้าให้เพิ่นฟังซะเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็คือสิบ่เป็นหยังค่ะมื้อนั้นเสี่ยจวนเพิ่นก็ไปทำบุญนำเนาะค่ะ
ครับผม
ก็เอารถเบนซ์ไปนี่ล่ะไปจอดการทำบุญแม่ครูก็ว่าบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดนะคะ
ครับผม
เราก็คิดดีทำดีแต่มันก็มีมาร
ครับผม
เขาก็ไปทุบรถ
<chuckles>
<laughs> ไปทุบรถเสี่ยจวนเลขรถเลาเก้าหนึ่งสองหนึ่งนะคะเพิ่นก็เลยนำมางวดเพิ่นเลยได้
ครับ อืมครับผม ครับผม
มื้อนี้ก็ไปกับเสี่ยจวนล่ะเพิ่นก็เลยคุยให้ฟัง
ครับ
ก็คือห่าลางเที่ยมารก็บ่อยากให้เราสำเร็จเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนี่ล่ะแม่ครูเฮ็ดหยังมีมารหมดนี่ล่ะค่ะเป็นหยังแม่ครูคือเงียบหายเป็นหยังคือจั่งซั้นจั่งซี้ผู้ลางคนก็อาจสิบ่เข้าใจ
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะบางเทื่อบางทีเราก็เออเราเฮ็ดเออกะเลิกหลายก็บ่ดีเนาะ
ครับผม
อืมมันก็สิไปนั่นเพิ่น
ครับ
ก็เราก็เลยเอาเฮ็ดเราก็เฮ็ดบุญไปคือเก่า
ครับ ก็สร้างบุญไปคือเก่า
นะคะแม่นว่าปู่บ่มาปรากฏตัวมาเว้าอิหยังให้ เอฟ ซี ฟังก็บ่ต้องน้อยใจ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะมันมีที่ไปแล้วก็มีที่มาคือการทำบุญค่ะคันว่าก้านบักหุ่งหรือว่าก้านบักพร้าวเหี่ยใส่หน้ารถเสี่ยจวนคือสิบ่แตก
ครับ <chuckles>
<laughs> ก็สิก็สิบ่แม่นไม้ติรึเหล็กจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่ปรากฏขึ้นกับแม่ครูหลายอย่างอุปสรรคหลายอย่างที่แม่ครูสร้างหลายอย่างเนาะค่ะ
ครับผม
มันก็มีอุปสรรคมารเท่านั้นที่ที่ที่อยากขัดขวางเราบ่ให้เราสำเร็จจั่งซี้
ครับผม
แต่ว่าผู้เพิ่นคิดดีเพิ่นคงสิบ่เฮ็ดนะคะ
ครับ
คันคนคิดได้คิดดีก็คือสิบ่ทำลายของกันนะคะ
ครับผม
ค่ะบ่ว่ารถไผเนาะค่ะบ่ว่ารถแม่ครูบ่ว่ารถเสี่ยจวนจั่งซี้ค่ะก็บ่เป็นหยังแม่ครูก็ ทำบุญคือเก่าไผสิคิดจั่งใดก็ตามเพิ่น
ครับผม
เออ ผู้ใดสิว่าแม่ครูจั่งใดก็ให้เพิ่นพินิจพิจารณาด้วยการกระทำ แม่นหยังยิ้ม โอ้ แม่นหยังแตงโม
<chuckles>
อืม
เจ็ดหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
ครับ <chuckles>
เพราะว่ามื้อเช้านี้ยิ้มเลาตรวจลอตเตอรี่เลาเลยให้แนวทาง
ติ
FC ค่ะ
โอ
เก้าห้นึ่งทะเบียนรถค่ะ
ว่าแม่ครู ว่าแม่ครูขี่รถคันทะเบียนเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งไป
ไปธุระครับ
โอ
ค่ะ
ก็เลยบอก FC ลง
้ยิ้มก็บ่ธรรมดาเดะ
<chuckles>
ยิ้มก็ปากหมานเดะ <laughs>
ครับผม <chuckles>
ปากหมาน
ยิ้มก็ปากหมานอยู่เดะเนาะ อาหารการกินก็พอได้หยอดอยู่เดะเนาะยิ้ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอได้กินตำบักหุ่งอยู่เดะ
ก็สังเกตครับว่าปู่เพิ่นขี่รถใดไป
อืม
แม่ครูขี่รถใดไป
แม่ครูไปธุระมื้อเช้าแม่ครูก็เอาบักเบนซ์ไปเนาะค่ะก็ทะเบียนรถก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับผม ครับ ครับ
ก็แต่ว่างวดสิมานี่ล่ะ
อืม
แม่ครูก็บอกอยู่ดอกว่าค่อยเฮ็ดค่อยเล่น
<laughs>
แต่แม่ครูก็สั่งไว้แล้วลอตเตอรี่เอาให้จักห้า
ค่ะ <chuckles>
แต่ว่า
เอาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าจักห้าสิบใบเด้อ
ครับแม่
<laughs> สั่งไว้แล้วเดะล่ะเนี่ย
แม่ครูสั่งต่องวดอีกแล้วครับ <laughs> เออ
บ่หลาบเดะล่ะเนี่ย เก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์แม่ครูสิฟันเอามันจนได้พู้นล่ะ
ครับ ก็คือกัน บ่
เออ
คือหมด
สั่งไว้เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งอย่างละห้าสิบเด้อว่าซั้น
ครับ <chuckles>
ค่ะ
<laughs> คันบ่สั่งไว้มันเขาก็สิขายหมด
ครับผม <chuckles>
<laughs> สั่งขาประจำลอตเตอรี่
ครับผม
ค่ะ ที่แน่ๆ เอ้า ปู่บ่ทันเว้าหยังดอก แต่ว่าแม่ครูเอาแล้ว
ครับ
ค่ะ
เออ แต่ว่าบอกเตือน FC ว่าอย่า
อย่าเล่นหลาย
อย่าเล่นหลาย
ให้ระวังเนาะครับ เพราะว่าปู่มาให้มาแล้ว เราก็ใช้อย่างระมัดระวัง
ค่ะ แม่น แม่ครูก็
ครับผม
ก็ save อยู่ บ่บ่ save ก็บ่เอาเกินดอก <laughs> ก็เอาธรรมดานี่ล่ะ
ครับผม ครับ <chuckles>
แต่ว่าบัดนี้ปู่ก็ให้หลายกว่าให้เสียเดะ
แม่นครับแม่น
ของแม่ครูนี่ก็
ครับ
ก็ ก็เพิ่นให้เนาะค่ะ แม่ครูจั่งกล้าเล่น
ครับ
แม่ครูก็เคยได้นำปู่ค่ะ
ก็คือให้ยิ้มให้แตงโมมาแหละครับ
อืม
ก็ให้หลายมาแล้วครับอาครับผม
แม่นเพิ่นเคยให้เรามาหลายแล้ว
ครับผม
ก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ FC คือกันทั้งไกลทั้งไกล เพิ่นก็เคยโชคหมานเนาะค่ะ เพิ่นก็เคยได้นำปู่จนเพิ่นปลดเปลื้องหนี้สินจนเพิ่นยืนหยัดได้
ครับ ครับผม
แต่ว่าบัดนี้เราก็ค่อยเล่นเอา เพราะว่าช่วงนี้เข้าพรรษาเนาะค่ะ
ครับ
อิหยังก็บ่แน่นอนคือว่า
แต่ว่าองครักษ์นี่คันได้ตื่นอยู่
มาแล้วค่ะ
มาแล้วบ่ <laughs> อยู่ดีมี
มาแล้ว
องค์ องครักษ์ขาเหียน
เออ องครักษ์เหี้ยน
ขาเหียนเป็นลมเมื่อวานนี้โทรมาหาเพื่อน
เออ
เพื่อนโทรมาหายิ้ม
เออ
ค้างอ้อยๆอยู่ เดี๋ยวนี้ฟื้นแล้วล่ะมั้งหนา
ครับฟื้นแล้ว
หัวขวัญกันเมื่อวานนี้นะคะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
ได้คลานเอา ผู้ลางคนคลานก็มีหอยสังคลาน
ครับ ครับ
คลานเลาะอ้อมไป
ปู่ ปู่ก็อยากให้ได้เนาะแม่ครูเนาะ ครับ
เพิ่นก็ เพิ่นก็เฮ็ดสุดฝีมือนะคะเพราะว่าสิขึ้นเอาใส่รถแดงไปเด้อ
ครับผม
สิเอาของไปฝากเขาอยู่กองสลากว่าซั้น
<chuckles> ครับ
เพราะว่าสิไปว่าซั้น คันแม่นผู้ฉลาดเพิ่นก็สิหมุนหมดนั่นล่ะ
ใส่
ครับ มันก็จะ
ค่ะ
ทางหน้
หมุน
เลขสี่ตัว
าใส่ทางหน้า
ครับ
อือ สิเอาใส่ทางหน้าซั้นเดะ ย้านมันแตกอยู่ทางหลัง
ครับ ครับ นาคน้อย
<chuckles>
อั่นนาคน้อยก็เอาเครื่องดื่มเนาะครับ
ใส่ทางหน้า
เอ่อ สองกลมพู้นไปใส่ทางหน้าปู่ <laughs> ครับ
อัน อันเลาว่าทางหน้าก็มีสองศูนย์แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
อ่า
บัดนี้หั้นใส่ท้ายมันสิแตก ท้ายมันเจ็ดหนึ่งมันเป็นเรื่อง
<chuckles>
แต่สองศูนย์ซื้อได้แต่ว่าสองหนึ่งเป็นจั่งคือบ่กล้าซื้อ
สองกับหนึ่ง
แม่นอยู่ครับ
บัดนี้ยอดผ้าป่าวัดบ้านมืดหนึ่งสองสามหนึ่งสองห้าเนี่ย
อืม
หนึ่งสองห้าห้าสองหนึ่งเนี่ยยิ้ม
ครับ
เนี่ยมันก็อยู่ไกลซ่านดังเราแต่ว่าเราก็บ่มัก
ครับเอฟ ซี บางท่านก็ ครับ แม่นอยู่ครับ
ค่ะ
มันก็ถือว่าดวงเราบ่ต้องโทษหยังค่ะโทษถือว่าบุญเราบ่ทันฮอด
ผู้ลางคนก็ไป ผู้ลางคนก็ไปโยมมันต้นมันง่าไม้หักใส่รถ
ทักมาว่าซั้น
เออ
งาไม้หักใส่รถอันอันอันของแม่นิภาพร
เอิ้น มันบ่ครับคุณแม่คำหมากใหญ่
แม่นบ่ เอาเอารถเราติ
ครับรถเลาครับคันดำๆครับ
เปลี่ยนตัวใดล่ะของเรา
ครับไอ้
ห้าสี่สองหก
ห้าสี่สองหกครับ
โอ้
คันแม่นห้าสี่สามหกก็สิไคอยู่เนาะ
แม่ครูเอาอยู่อันสองหกอะน่ะ
ครับผม
ซื้อเอาว่าซั่นโอ้ห้าสี่สองหก
เออ ครับผม
มันเลยเออออกสามหกเนาะ
ครับ สามหก
โอ้ก็บ่ว่าบุญเนาะมันก็ตกลงมาแต่ต้นไม้
ครับ
จังซั่นต้นออกมาคิ้วนะคะตียังคิ้วเบิดอันนี้มาคุยมาเว้าสู่กันฟังนะคะ
ครับผม ครับผม
อันรถแม่คำหมากไง ไม้ตกมาแต่เทิงๆก็บ่เบิ่งเนาะอืมบัดใดแท้มันมันขึ้นตัวหนึ่ง
ครับ เออ
สองหกแม่ครูบ่มักแล้วมันบ่มันแต่ว่ามักแต่หกอยู่ค่ะแม่ครูก็ได้นำอยู่ได้จักหน่อยอยู่แต่ว่าหมายความว่าแม่ครูว่ามันติดหกจั่งใดก็เป็นสองหกหนึ่งหกศูนย์หกจังซี้
ครับ ครับ อืม
เก้าหกเบิ่งดูสามหกอืมสามหกบ่เอา
ครับ ก็หกมาอีหลีครับ ครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็ข้ามสามหกคือกันหกสามคือกัน
อา อืม
อิหยัง ให้
มันบ่เป็นตามัก
อิหยังนำกันเนี่ย
ครับ
อิหยังก็หกสิบเอ็ด
เออ
หกสิบเอ็ด
บัดนี้หกสิบเอ็ดบัดนี้ปู่ว่า
หกสิบเอ็ดมาคิดดูแล้วก็หก
บัดนี้หกสิบเอ็ดว่าซั่นอันบัดนี้แม่แม่ปัดเป็นคนฉลาดบัดเนี้ย
สิบเอ็ดก็หนึ่งสองตัว
ค่ะ
รู้จักบ่ล่ะพ่อให้หนึ่งหกหกสิบเอ็ดน่ะหกสิบเอ็ดเขียนเป็นบ่หกสิบเอ็ดเขียนเป็นอยู่จ้าหกแล้วก็หนึ่งหนึ่งว่าซั่นเลขหนึ่งสองตัวเพิ่นไปเอาสองกับหนึ่งใส่
เออ
ค่ะ
นี่ล่ะผู้เพิ่นสิได้
ครับผม
ค่ะ
เท่านี้เพิ่นก็ได้หยังล่ะ
ผู้เพิ่นสิได้เนาะครับเนาะ
<coughs> เท่านี้เพิ่นก็ยังได้อันดอกอัน
ครับ
ก็เงินคือกันก็ว่าแม่ได้ได้แผลใด <laughs> ได้แผลสิหกสิบเอ็ดว่าซั่นละว่า
ครับ
เพิ่นก็ได้โชคอยู่ก็ถือว่าบุญหลายนะคะเนาะ
ครับผม
ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราจั่งว่ากันใหม่นะคะวันหลังจากที่เราเฮ็ดบุญไปแล้วก็รอยอดผ้าป่าเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวสิถามปู่ให้ว่ามื้อวันที่สิบเก้าสิแม่ครูจุดธูปแต่คือสิยากดอกวันที่สิบเก้า
ครับ มันยากอยู่ครับ
แม่ครูสิยากอาจจะเป็นมื้อใหม่
ครับผม
ก็ลองบอกกับปู่คือสิจุดวันที่สิบแปดบ่จักเพราะว่าพวกนางรำสิไปรำคารวะแลงวันที่สิบแปดแม่ครูอาจสิจุดใส่ต้นผลไม้ไว้
แม่นอยู่ครับ ครับ ครับผม
จั่งยิ้มจักไปนำเด้อ
ครับผม ครับ
ช่วงแลงเพิ่นสิเริ่มตั้งแต่ห้าโมงแลง
ครับ
รำถวายจนฮอดสามทุ่มพู้นล่ะ
ครับผม
ค่ะผู้ใดอยากไปแต่งชุดงามๆรำถวายองค์พญานาคจั่งซี้องค์ปู่องค์ย่าได้เด้อค่ะเด้อค่ะก็สิจุดธูปให้ดอกเอ้าสิอั่นสินี่ล่ะมื้อมันสิได้
ครับ
นั่น
รำอยู่สถานที่ปีกายนี่บ่ครับครับผม
แม่นสถานที่เก่า
นางกระต่ายชุดใดน้อ
อืม ครับผม
กะตาสิใส่ชุดใดเนาะไปเกียกบาด
ครับ ครับผมอ่ะ
อ่าเอา เอาจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะเ
ครับผม
ค่ะ
จอกันเนาะค่ะวันที่ สิบเก้าเนาะค่ะ
ครับผม
ที่วัดป่าสาสนุบลวรารามเนาะค่ะ
ครับ
อำเภอเขือน้ำ ตำบลอิหยังบุ
ตำบลขนาม อำเภอบ้านผือ
ตำบลบ้านผือครับ
ตำบลบ้านผือเนาะ เขตบ้านผือค่ะ
ครับ
ค่ะ แม่ครูขออวยพรให้เนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภ